ก็สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง B Slick Channel นะครับ วันนี้เราก็เข้ามาเล่นเกม Bleach นะครับ เทพมรณะชีวิตนิรันดร์ วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่ ซันหนุ่มเข้านะครับ คือเป็นวันสุดท้าย ตอนแรกผมว่าจะไม่เอา ว่าจะเอาไว้ 2 ดาว แต่เผอิญทีนี้ ทีม รู้สึกว่ามันมี damage แค่เนวตัวเดียว ก็เลยจะ เอาซันหนุ่มมาช่วยทำ damage แต่ไม่รู้ว่าจะได้กี่ดาว แต่ที่คร่าวๆเนี่ย จะทำเป็น 6 ดาวนะครับ ไม่รู้พอหรือเปล่า เดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันดู ซันหนุ่มเนี่ยเป็นตัวละครที่ มันต้องเล่นกับทีมสถานะครับ มันถึงจะเก่ง แต่ก็ จะรอไอเซนพัทก็นานไปก็เลยจะต้องเอาก่อน เดี๋ยวอันนี้สุ่ม 4 ครั้งก่อนเพื่อให้มันครบ 10 รอบนะครับ ผมจะสุ่ม สัก 100 ครั้ง มันจะเหลืออยู่ 27 โทเค็น น่าจะพออยู่ โอเคครับ เดี๋ยวเราสุ่มกันเลย
Somewhere by the emerald sea, where the moon and water meet. Somewhere close to harmony, when the world is sound asleep.
ตัวละครซันหนุ่มเนี่ย มันเป็นเจ้าของหอ มังกรฟ้าด้วยเท่าที่สังเกต แต่ว่าผมไม่ได้เล่นนะฮะ เพราะว่า ID ผมอะเป็น ID ที่ speed น้อย จะส่วนมากจะเน้นตั้งรับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะทน damage ทีม speed ไหวได้ไหม พักหลังนี้ก็เริ่มไม่ค่อยได้เล่นแล้ว เข้ามาทำ quest แล้วก็ออก เพราะว่างานเยอะมาก แต่เกมนี้เป็นเกมที่เล่นถือว่านานมากๆเลยฮะ จะครบรอบ 1 ปีละเดือน รู้สึกว่ามันจะเปิดพฤษภาหรือเปล่า ตอนนั้นก็น่าจะมี ไอเซนพัทเข้ามา เดี๋ยวจะแลกไว้ เพราะว่าเป็นตัวชอบมากเลยไอเซนพัท แต่ไม่รู้จะทำถึงกี่ดาว กี่ครั้งแล้วเนี่ย อ๋อ 60 อีก 40 ครั้งนะครับ
Something at the edge of space, Calling us to fly away.
เดี๋ยวเราจะมาลองปั้นกันดูว่า จะได้ถึงกี่ดาว ผมว่าน่าจะได้6ดาวอยู่นะ คือ6ดาวเนี่ย ที่ทำ6ดาวนี่ 1คือมี เขาเรียกว่าปลุกอาวุธให้เป็น2ขั้น 2คือ 6ดาวเนี่ย เขาจะได้อัตราลด damage ผมว่าทีมผมมันส่วนมากมันรับ คือมันต้องทน damage รอบแรกให้ไหว ถ้าไม่ไหวก็คือ แพ้เลย โอเค 100 ครั้ง สุ่ม 100 ครั้งมาดูว่า จะได้กี่เศษนะครับ รวมทั้งหมด จะได้ทั้งหมด 60 เศษ เราผสมกันเลย ทีนี้มาดู เนี่ย ไอดีผม <laughs> ไอตัวดาวเยอะสุดคือ นิว 5 ดาว แล้วก็ไปทำมาละกันไว้ ตัวนี้ก็เป็นตัวชอบอีกตัวหนึ่ง ตัวต่อไปที่จะทำน่าจะเป็นตัวนี้ครับ แต่ว่ามันไม่รู้เศษพอหรือเปล่า เนี่ย ไม่ได้ทำอะไรเลย ไม่ได้ปั้นเลย พระเอกของเรามาแล้ว เป็นสายโจมตี มังกรฟ้า ความสัมพันธ์เปิดครบ ต้องเริ่มจากอัพเลเวลก่อน เดี๋ยวลองมาปั้นกันสดๆเลยนะครับ ว่าจะได้ถึงตรงไหน ทีนี้เราไปอัพดาว มีให้อยู่แล้วคือ 30ต้องไปได้ 10 เป็น 3 ดาว อ้าว ลืม เป็น 4 ดาว เป็น5ดาว ถ้าเป็น6ดาวเนี่ยฮะ ตรงเนี้ยเขาจะได้อัตรา ลด damage เนี่ยผมอยากได้ตรงนี้ เพราะว่า มันต้องรับ damage ของทีมที่โจมตีได้ แต่ไม่รู้ว่าพอหรือเปล่า โอ้พอ โอเค เป็น6ดาวแล้วกัน เห็นบางเซิร์ฟเขาทำเป็น7ดาว โห ไม่ไหวอ่ะ งั้นคือแบบ อ๋อ ใช้ในศึกแย่งชิง ทีนี้เราก็มารับ ของรางวัลนะฮะ 3ดาว 4ดาว 5ดาวก็ได้ปลุกตื่นแล้วนะครับ ได้1ขั้น แต่ว่า6ดาวจะได้2 ถ้า7ดาวนี่จะเป็นทองหมดเลย ก็เราได้แค่6ดาว นี่คือดองไว้นานมากเลยนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เติมแล้ว มันเป็น V น่าจะ V10 V11 เนี่ย V11 โอเคครับ วันนี้ก็ น่าจะประมาณเท่านี้ ตัวละครที่อยากจะทำเนี่ย ต่อไปก็คือน่าจะเป็นอุโนะฮานะ ตอนแรกไม่ได้กะจะทำ เพราะว่ามันมีโซของ เนี่ยครับ โซนี้อยู่ โซต่อสู้แห่งการรักษาเนี่ย คือแต่ก่อนน่ะ ถ้าเรายืนได้เนี่ย แล้วทีมเราตีครบเนี่ย มันก็จะเด้งเลือดตัวที่น้อยที่สุดเนี่ย เยอะมาก แต่ตัวนี้เขา nerf โซนี้ออกไป เขา nerf โซนี้ออกไปปุ๊บ ทีนี้เราก็ต้องมาทำตัวฮิวขึ้นมา เพื่อที่จะ ให้เลือดอ่ะ มันพอที่จะสู้ใน turn ต่อไปนะครับ เนี่ย ผมก็เลยต้องเอามาปั้น ตอนแรกผมไม่ได้กะจะปั้น โอโนะ อะไร อิโนอุเอะตัวนี้นะ ตัวคริสต์มาสเนี่ย คือ ใช้แค่โซ ของเขาอ่ะ แล้วตีครบ4ครั้งเลือดมันก็จะเต็มเต็มเต็ม ตอนแรกอะผมกะจะทำทีมนี้ ทีมบาลากัน แต่พอทีนี้ มันไป nerf โซไอเซน nerf โซอุคิตาเกะ แล้วก็ nerf โซ ไอเนี่ยครับ อิโนอุเอะเนี่ย มันก็เลยต้องแบบเปลี่ยนแผน คือจริงเสียดายมากไปทำบาลากัน5ดาวเพื่อ จะเอาปลุกตื่น แต่จริงๆมันไม่ได้ใช้ครับ จริงๆเอาไว้2ดาวก็ได้ แต่ว่า ตอนที่ผมคิดไว้เนี่ย คือตอนนั้นน่ะ แบบ ไม่ได้คิดว่าโซเขาจะ nerf จะทำทีมบาลากัน ยืนคู่กับเนี่ยครับ เนมุ แต่ทีนี้ทีมมันก็ต้องเป็นแบบ ต้องเปลี่ยนอะ ต้องเป็น เป็นประมาณนี้แล้วก็เอา ซันหนุ่มเข้ามาแทน คือยื้อยังไงก็ได้ไม่ให้ turn แรกตาย ให้มันพอแบบมี skill สวนบ้าง เนี่ย ก็ประมาณนี้ทีม แต่ ถ้าจะเอาให้ full แบบ full tank จริงๆอ่ะ ผมจะทำอย่างนี้ แล้วทีเนี้ย จะเอาแบบนี้ จะยังไม่ใช้บาลากันนะครับ นี่จะใช้ทีมนี้ นี่คือทีม arena ของผม นะครับ เพราะว่า ในเซิร์ฟอ่ะ จะมีคน speed ก่อนผมเนี่ย อยู่เยอะมาก นี่เนี่ย ที่1ที่2ที่3ที่4ผมเนี่ยอยู่ที่15จะแพ้แค่คนเนี้ย คนเดียว ที่เขามาตีผมได้นะ เนี่ย ผมจะแพ้แค่คนนี้ คนนี้ ซึ่งน่าจะไม่ใช่คนไทย ทีมเขาประมาณนี้เลยคือ เซตเดียว ทีมผมลงไปนอนหมดเลย แต่เดี๋ยวดูว่าถ้าปั้นอิโนเอะขึ้นมาแล้วมันจะพอยื้อได้ไหม โอเคครับวันนี้ก็ พอแค่นี้ครับผมสวัสดีครับเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่